สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งช่องเอดีพีเจ้าป่าครับมาพบเอดีพีเจ้าป่าบรรยากาศอยู่ที่วัด ห้วยปราบครับวัดห้วยปราบอำเภอเออตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชา อำเภอศรีราชานะครับจังหวัด ชลบุรีนะครับ
ก็เมื่อพี่น้องนั้นได้
นี่นะครับ บรรยากาศรอบวัด ประดับประดาเลยแสง เลยไฟนะครับพี่น้อง งานลอยกระทง นะครับ
ด้าน
ในภาพพี่น้องไปบนหน้างานครับ
วิหารศาลาจตุรมุข
ตลาดนะครับอันนี้บ่เป็นตลาดนะครับ
เพื่อที่จะ
งานคนก็หลายอยู่ครับพี่น้องนี่
ขึ้นไป กราบสักการะขอพรนะครับ
พ่อค้าแม่ขาย
ต่อองค์พระคณาจารย์นะครับ
นะครับมาขายสิ่งขายของ
ที่ประดิษฐาน
นะครับ
นะครับอยู่ ด้านในวิหารจตุรมุขณวัดห้วยปราบแห่งนี้นะครับเนาะ ซึ่ง ก็จะมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับซึ่งเป็นปาง ประทานพรนะครับที่อยู่ณใจกลางศาลาจตุร ติดทองนะครับขอพรนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะ รวมถึง ญาติพี่น้องนะครับที่ สาธุชนนั้นได้นำพาบุตรหลานนะครับมาร่วม
ไปครับพี่น้อง
ในงาน
นี่นะครับพี่น้องหน้างานนะครับ
สืบสานประเพณีลอยกระทง
หน้างานนะครับนี่
นะครับณวัดห้วยปราบแห่งนี้นะครับ
บาทร้อยหกสิบเท่านั้นเองนะครับพี่น้อง
ในช่วงเย็นของวันนี้ด้วยนะครับเนาะก็ขอเรียนเชิญทุกคนทุกท่านนะครับ
ให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ งานเพชรลำเพลิน
สำหรับ กองผ้าป่านะครับสามัคคี
อ้าว
นะครับกองผ้าป่าสามัคคี
แม่มือมีมือไม่บ่เนี่ย
นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ซึ่งตอนนี้
มือมีไม่บ่ โอ้ย
ตั้งอยู่ที่ใจกลางนะครับ
เท่มีไฟบ่ นี่นะครับพอไฟกับมานะครับพี่น้องมา
วิหารจตุรมุขนะครับอยู่จุดกลางเลยนะครับพี่น้องที่ มีใจบุญใจกุศลนะครับก็ขอเชิญร่วมบุญนะครับร่วมบุญร่วม
พอไฟกับมานะครับพี่น้อง ครับ
กันนะครับตรงนี้
นี่นะครับ
นะครับ ก็ขอ
สถานที่กับบ่กว้างปานใดครับพี่น้อง
อธิษฐานเนาะ
สถานที่ก็
นะครับร่วม
บ่ปานใดนะครับ
ทำบุญผ้าป่าสามัคคีนะครับซึ่ง ตอนนี้ กองผ้าป่านั้นนะครับตั้งอยู่จุดกึ่งกลางเลยนะครับเนาะอยู่ด้านใน วิหารจตุรมุข
ครับนี่ทีมงาน
ณวัดห้วยปราบแห่งนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญพี่น้อง
มากำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับเครื่องเสียงระบบอเมเจอร์ครับวันนี้ครับพี่น้อง ครับท่านนี้กำลังติดตั้งอเมเจอร์นะครับพี่น้อง งานเพชรลำเพลินนะครับ ตอนนี้กำลังเลี้ยงตู้อีกฝั่งหนึ่งครับฝั่งซ้ายครับพี่น้อง นะครับ ลำโพงอเมเจอร์นะครับพี่น้อง
ที่นำพามาด้วย
อาจารย์นักดนตรีก็มาแล้วนะครับพี่น้อง ว่าอาจารย์นักดนตรีกำลังติดตั้งอ่าเครื่องดนตรีนะครับ ติดตั้งเครื่องดนตรีอยู่นะครับพี่น้องมาแล้วมาให้กำลังใจลูกหลานทีมงานเพชรลำเพลิน ทีมไร สวัสดีครับผมไอ้ทีมไรยังนอนนี่ครับนี่ อีสาน โอ้ทีมไรเพลินอีสานนะครับมาแล้วครับพี่น้องว่ามันอินดี้สมัยเด้อเพลินอีสานพี่น้องสิคมสั้นลึกอ่าแปดล้านพี่เซียวว่าพี่น้องซื้อบัตรเขากุ้มเลยมาแล้วนะครับ ข้างทางรับชมรับฟังน้ำกันนะครับพี่น้อง พอทีมงาน เพชรลำเพลินนะครับนี่อาจารย์ดนตรีอาจารย์แค่หำไปใช้ครับสวัสดีครับ
ว่าสิไปเลาะข้างนอกมีอย่างขายนะ
บ่พ่อเสียง พ่อเสียงสิไปใช้พ่อเสียง
ไปไปหาอะไรง่วกล้วยแถวนั้นเจ้าก็ว่าไป
<laughs> คือพ่อเสียงเนาะเจ้าอะไร
หา
<laughs> กินข้าวไป
หา ยังเอากำลังสิไปเบิ้งนะ
อ๋อโอเคครับผม
เดี๋ยวเอามาต้อนมาฝากดอกขั้นได้หลายนะ
เอาโอเคครับโอ้ยโอเคโอเค
ครับผม
นะครับ น้องนกกดหอยจะไปไหนคะ
อ๋อเอิญไม่ในถอ
น้องนกกดหอย
จะไปหลังเวทีค่ะ
อ๋อจะไปนั่งไว้ที่นะฮะ <laughs> เออ เอานี่แหละครับพี่น้องกำลังติดตั้งนะครับทีมไล่เพื่อนอีสานนะครับแล้วก็ เครื่องเสียงอเมเจอร์นะครับพี่น้องออกงานแล้วนะครับพี่น้องตรวจแน่นอนมาแรงนะครับพี่น้องมากำลังใจกันในเลยนะครับพี่น้องอยู่วัดห้วยปราบ นะครับวัดห้วยปราบตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัด ชลบุรีนะครับพี่น้องนี่ติดตั้งเครื่องระบบเครื่องเสียงฉากเสียงสีเสียงเต็มรูปแบบครับแรงพี่แรงครับพี่น้องที่ม่านเป็นลำเพื่อนนะครับจวดเสด็จ พันคุณพันไปน้ำกันนะครับพี่น้อง
อยู่รอบรอบ
นะครับ
วิหารจตุรมุขพระผู้กลางนี้ให้พี่น้องได้ร่วมบุญกันเนาะก็จะมีอยู่สี่ห้ากองบุญนะครับนะ จุด เริ่มต้นที่ ทางเมื่อพี่น้องเดินลงมาแล้วเนาะก็จะอยู่ทางขวามือนะครับอยู่ทางขวามือของสาธุชนเนาะเมื่อเดินลงมานะครับ
เป้าเรียบ
ก็จะมีกองบุญทำศพเนาะ ทำบุญลงศพ
ลิงน้อย
อะไร
เป็นการ
ไปไหน มาแต่ใส่
เขาเรียกว่าสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารม
มาแต่ใส่ แต่ยังมากิน
ี
กินน้ำแน่
เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับ้
เย
พ
ยี่
น้อง
คือวาน
สาธุชนทุกคนทุกท่าน
คือวาน
ได้ ร่วมบุญกัน
ลิงสวนกับอึ้ง <laughs> ลิงสวนกับหมูเตียวันนี่
นะครับคนละเล็กคนละน้อยนะ
บ่ได้สู่เฮาแค่บอกไปว่า
ตามจิตเลื่อมใสตามใจศรัทธา
แค่ก็บอกดีๆว่าเออ อันนี้มันเป็นเบาะน้องนี่ค่ะ
นะครับ มี
อ่า
มันกระซูนขึ้นรถแหม
น้อยเราก็ทำน้อยนะ
เออไปยังหมูนี่
นะมีน้อยเราก็ทำน้อยนะครับมีมากเราก็ทำมากได้นะ
จ้าไปไปไป ไปซื้อหยังมากินอะไรหยังมากิน
ปิ้งตับกับยำ
ครับตรงนี้
เต้กินน้ำไหนเด้อ
นะ
บอ
ไปไปถ่ายอยู่เตี้ยนไป
ทางวัดห้วยปราบ
บอฉันฝากไปแต่งหน้า
ไม่ได้ กำหนดกฎเกณฑ์
ลิงกัง นะครับ
ปัจจัยใดๆทั้งสิ้นนะครับในการทำบุญ
นะครับนี่
ในครั้งนี้นะครับอยู่ที่พี่น้อง
โอ้ แม่ค้าแม่ขายหลายครับพี่น้องมานี่ นะครับ
มีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธานะครับนะตรงนี้ก็
แม่ค้าแม่ขายหลายนะครับพี่น้องมาในงานลอยกระทงนะครับวัดห้วยปราบนะครับพี่น้อง
ทำบุญโลงศพร่วมกันนะครับเนาะ
นะครับ นี่
ถัดไปอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นกองบุญกองการกุศลเนาะ
รอบวัด
ร่วมถวายสังฆทานอุทิศ
เลยนะครับ นี่นะครับงานประเภทนี้ลอยกระทงนะครับพี่น้อง
ร่วมถวายสังฆทานอุทิศ
บัตรหน้างานร้อยหกสิบเท่านั้นเองนะครับ
ให้กับ บรรพบุรุษนะ พ่อแม่พี่น้อง ปู่ย่าตายายนะครับ
นะพี่น้องนี่
ของพี่น้อง ที่ได้ ละสังขารจากโลกนี้ไปแล้วนะเป็นการอุทิศ สังฆทานอุทิศไปถึงท่านเนาะ ไปถึง บรรพบุรุษด้วยอย่างนั้นนะครับนะ เราก็จะต้อง
โอ้ พ่อค้าแม่ขาย นะครับ
ถวายสังฆทานนั้นผ่านพระสงฆ์เนาะผู้มีศีลเท่านั้นนะที่จะ นำพา เขาเรียกว่าบุญ สิ่งดีงามนะที่เราได้ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานถวายสังฆทานนั้นไปถึงท่านไปถึงบรรพบุรุษของเรา ตรงนี้ นะครับก็ขอเรียนเชิญพี่น้องได้ร่วมบุญกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ พระภิกษุสงฆ์
ครับโอ้ผมมีหอดอันขิมมีหอดขิมน้ำตัวนี้ไหม
พูดถึง พระ
ขิมน้ำนะครับพี่น้อง
สงฆ์
นะครับ รับประดา จุดลอยกระทงนะครับพี่น้อง
ร่วม
ลอยกระทงนะครับพี่น้อง ปลาไหลนกไหลครับมองนี่นะครับวัดนี้ ต้นป่าไม่ตัวใหญ่ นะครับพี่น้อง อืม นะครับ คนห้าคนทั้งหลายครับ คนโอ้ ทั้งปลาทั้งนก นะครับพี่น้อง นกพิราบ ไหล
เรา ได้เตรียม สังฆทานไว้ ที่เรียบร้อยนะครับเนาะ พี่น้องก็ เดินไปแล้วก็
ตะวันปลาคนไม่ใช่ตัวใหญ่พี่น้อง
บริจาคปัจจัย
นะครับ
ที่ตู้บริจาคได้เลยนะครับ
ทั้งปลาทั้งนกกระโดด
นะครับเนาะ สังฆทานเตรียมเอาไว้ เป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้องไม่ต้องกังวลเนาะ
นะครับ
ถัดไปอีกนิดนึงนะก็จะเป็น เขาเรียกว่ากองบุญ เขาเรียกว่าเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองตัวท่านเนาะ
โอ้ปลาดุกไง ปลาดุกอุย
นะครับเป็นการเขาเรียกว่า เจิมหน้า มหามงคลนะเจิมหน้าผากมหามงคลเนาะ นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลกับ พี่น้อง
บรรยากาศรอบวัดนะครับพี่น้อง
หรือว่าลูกหลานนะ ที่พี่น้อง
ครับ
ด้วย นะครับ
อากาศรอบๆวัดนะครับ
วันนี้ นะครับ พี่น้องก็จะได้ เพื่อความเป็น มงคล นะครับเสริม โงเ่เฮงนะว่าอย่างนั้นนะเสริมโงเ่เฮงเสริมบารมีนะครับเนาะ พี่น้อง หลังจากที่พระคุณเจ้าได้ เจิมหน้ามหามงคลกับพี่น้องแล้ว
เอา สำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี้นะครับ พี่น้องภาพพี่น้องเลาะเบิ้งบรรยากาศ
ไหนก็ได้เนาะ
ไพ่หน้างานนะครับพี่น้องเอาไว้พอกันมาแรงนะครับพี่น้อง
มี มีน้อยก็ทำน้อยมีมากก็ทำมากนะครับตรงนี้
ไว้พอกันคลิปหน้าทั้งช่องเอดีพีจบปากไฟพี่น้องก็เลยแชร์
สำหรับกองการบุญกองการกุศล
กดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดในการติดตามในคลิปต่อไปนะครับ พี่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับ
นะครับ เพื่อความเป็นสิริ